Honda Civic FB 1.8e เข้าใหม่ค่ะ คันนี้ปี 2014 นะ ผ่อนเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครสนใจมีแผนอยากจะได้รถนะคะ ห้ามพลาดคลิปเต็มเลยนะ คันนี้เรทผ่อนสบายๆ รายได้หมื่นต้นตอบโจทย์มากๆนะคะ รถที่พร้อมใช้งาน รถบ้านนะคะ ใช้งานดีด้วยช่วงล่างเช็คมาเรียบร้อยนะคะ รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับน้องกิ่งเช่นเคยค่ะ วันนี้มีรถบ้านเข้าใหม่น่าใช้งานมารีวิวให้ชมกันนะคะสำหรับใครสาวก Honda สาวก Civic แนะนำเลยคันนี้ผ่อนแค่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รายได้หมื่นต้นๆซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วม รายได้นะคะ หรือว่าเรทผ่อนสบายๆแบบนี้นะคะ นานๆจะมีเข้ามาทีและจะบอกว่าคันนี้นะ ตัวรถสวยมากๆนะคะ มีการตรวจเช็คช่วงลงช่วงล่างทุกอย่างมาให้พร้อมเลยนะ คันนี้นั่นก็คือ Honda Civic FB ค่ะ 1.8e ปี 2014 ผ่อนไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง 7 ปีเลยทีเดียวนะคะ 84 งวดนะ อันนี้บางไฟแนนซ์ยังได้เรทดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะ เผื่อใครประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยยอดจัดเหลือล้นๆนะคะ น้องกิ่งเช็คมาให้เรียบร้อยแล้ว และดูรายละเอียดตัวรถนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ ราคาดีราคาสวย คันนี้นะคะ รถปี 2014 นะ มาพร้อมราคาตั้งขาย 279,000 บาทเท่านั้นเองราคาดีราคาสวยด้วยนะคะ และดูกระจังด้านหน้านะ สวยหล่ออย่าบอกใครเลยสำหรับ Honda Civic รุ่นนี้นะคะ รุ่นยอดฮิตติดตลาดมากๆเลยนะ และได้ปี 2014 ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยพร้อมกับทะเบียนกรุงเทพ ใช้งานทะเบียนนี้ได้เลยนะคะ จดแจ้งให้เรียบร้อยภาษีพรบต่อไม่เคยขาดนะคะ รายละเอียดตัวรถด้านหน้าไฟสวยๆเลย ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ นี่เลย ก่อนส่งมอบรถมีการตรวจเช็คและปรับสภาพให้อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ขนาดว่ารถจอดอยู่นะคะ ยังสวยยังใหม่ขนาดนี้นะ ก่อนส่งมอบมีการตรวจเช็คให้ใหม่อีกรอบนะคะ รับรองว่าได้เหมือนรถใหม่แน่นอนนะคะ ราคา 279,000 บาทเท่านั้นเอง มาดูต่อในส่วนของล้อแม็กนะคะ แม็กเงาๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห คุ้มมากนะ ปี 14 ราคา 200,000 กว่าบาทนะ ใครอยากได้รถราคาไม่เกิน 300,000 นี่เลยคันนี้ตอบโจทย์ ได้เป็นรถค่ายใหญ่ค่ายดังด้วย Honda Civic นะคะ โช้คแน่นๆ สวยๆ แบบนี้นะ รอยแต้มสี QC ติดอยู่นะคะ ไม่ได้แกะไม่ได้ถอดหรือว่าไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อใดๆเลย โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะคะคันนี้ ตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยนะคะ ประวัติดีอย่างแน่นอนลูกค้าเอามาเทิร์นนะคะ ถ้าใครที่สนใจที่จะซื้อสดก็จบราคานี้ได้เลยนะคะ น้องกิ่งต่อรองราคาให้นะ ฟรีโอนฟรีดำเนินการไปเลยค่ะนะคะ ราคา 279,000 บาท คิ้วกันสาดติดมาเรียบร้อยนะคะ ฟิล์มดำฟิล์มมืดแบบนี้เลย นะตัวรถไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ สีไม่มีถลอกลอกล่อนและดูท้ายคันนี้นะ ท้ายสวยมากๆนะคะ ท้ายสวยท้ายเดิมติดเซ็นเซอร์มาให้พร้อมใช้งานนะคะอ่ะตัว RS นี่เขาติดหลอกมานะคะ เท่ๆหล่อๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ 1,800 นะคะ iVTEC รุ่นนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ ราคาเปิดมาดีด้วยนะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อหาน้องกิ่งได้เลยนะ เบอร์ 0820726152 ยินดีให้บริการนะคะ โทรมาปรึกษามาพูดคุยกันก่อนได้นะ และในส่วนของกระจกนะคะ กระจกก็จะเป็นกระจกแท้นะ มีโลโก้ตัวของ Honda นะคะ สลักอยู่ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหม นะคะ แสงเยอะนิดนึง แต่ถ้าใครอยากจะเข้ามาดูรถจริง สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น และดูนี่รายละเอียดภายในตัวรถนะคะ ไม่น่าเชื่อว่านี่เป็นรถ 10 ปีนะคะ รถ 10 ปี ปี 2014 นะคะ แต่ดูชิ้นส่วนทุกอย่างอะไหล่ภายในนะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด รถภายในไม่มีโทรมนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ตามขอบประตูทุกอย่างนะคะ ไม่มีคราบสนิมหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อใดๆ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนหมด นะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลย มาลองขับมาลองนั่งได้นะคะ มาลองจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ย้ำว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ บริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะ อยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพ โทรหาน้องกิ่งได้เลยค่ะ เบอร์ 0820726152 เบาะใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ใครชอบสายสปอร์ตสายซิ่งนะคะ ก็ต้องยกให้รุ่นนี้อยู่แล้วนะคะ ติดฮิตครองตลาดมาโดยตลอดเลยสำหรับ Honda Civic นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ ออกมาก็ขายดิบขายดีมากๆ คันนี้นะคะ เลขไมล์อาจจะใช้งานเยอะไปนิดนึง แต่มีการตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยว่ารถไม่มีสึกหรอหรือว่าไม่มีเสื่อมสภาพใดๆเลยนะ วิทยุเครื่องเสียงนะคะ ใช้งานได้จริงนะ ระบบแอร์ได้เป็นแบบออโต้นะคะ และนี่เลยเกียร์ออโต้ด้วยคันนี้นะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยนะ พวงมาลัย multifunction และดูพวงมาลัยไม่มีรอยสึกนะคะ นี่ สวยๆแบบนี้เลย ใครสนใจรีบติดต่อหาน้องกิ่งได้เลยนะคะ รับประกันว่าได้รถใช้งานสวยถูกใจ คันนี้พร้อมส่งมอบให้เลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานมากๆเนาะ ตัวรถภายนอกภายในประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวน้องกิ่งขออนุญาตพาชมห้องเครื่องอีกสักนิดหนึ่ง มาดูกันว่าเสียงเครื่องจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ ภายในห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกันเลยว่ารถที่เราเอาเข้ามาโครงสร้างดีจริงหรือเปล่านะคะ รอชมนะคะ ห้องเครื่องเปิดขออนุญาตเปิดนิดนึง ค่ะก็มาดูต่อที่ห้องเครื่องคันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะตอนนี้น้องกิ่งสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะคะ สังเกตได้เลยว่าห้องเครื่องแห้งๆไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ เสียงไม่มีสะดุดไม่มีสั่นนะคะ เครื่องยนต์นิ่งๆเลยนะ มีการตรวจเช็คตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะคานหน้านะไม่มีเปลี่ยนนะคะคานหน้าไม่มีเปลี่ยนสเปคเดิมโรงงานนะคะ รถมือสองพร้อมใช้งานนะคะ ต้องที่เพชรยนต์เท่านั้นนะคะ ต้องที่เพชรยนต์เลยเนาะรถมีการตรวจเช็คให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำหรือชนหนักแน่นอนนะคะ ในเรื่องของการใช้งานก็จะมีริ้วรอยตามกาลเวลาตามการใช้งานนะคะ แต่ทุกอย่างเราเช็คมาให้หมดนะคะ เราตรวจสอบมาให้เรียบร้อย เอาเป็นว่าโครงสร้างสวยเดิมแน่นอนนะคะ โครงสร้างสวยเดิมแน่นอนในส่วนของการริ้วรอยการใช้งานทุกอย่างสามารถปรับสภาพหรือว่าแก้ไขได้นะคะอ่ะเมื่อสักครู่ลืมเปิดท้ายให้ชมกันขออนุญาตนะคะ มาดูพื้นที่ใส่ของด้านหลังกันนิดนึง ตัวพื้นที่ใส่ของด้านหลังนะคะ มีให้ค่อนข้างกว้างเลยนะ เผื่อใครจะเอาไว้ใช้งานหรือว่าเอาไว้ขนของนะคะพ่อค้าแม่ขายก็สามารถใช้งานได้นะ มีพื้นที่ใส่ของให้เยอะเลยนะคะ มีพื้นที่ว่างๆใส่ของให้เยอะเลยนะ และด้านในนะคะ มียางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงให้ครบเลยพร้อมใช้งานนะคะ ให้ไปหมดแบบนี้เลยนะคะ ครบๆเลยในราคา 279,000 บาทเท่านั้นนะ ผ่อนเพียง 5,000 นะคะ ตลอดสัญญาเลยคันนี้นะคะ หรือใครสนใจฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ ดอกเบี้ยยังมีเรทพิเศษอยู่นะคะ ลูกค้าประวัติดี ได้เรทดอกเบี้ยพิเศษแน่นอน และได้เงื่อนไขดีๆ จากทางเพชรยนต์ด้วยนะคะอ่ะรายละเอียดตัวรถสวยๆเลยนะสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้ให้อยู่นะคะนี่ เรือนไมล์หน้าปัดทุกอย่างนะคะ ไม่มีหายไม่มีสะดุดนะคะ ทุกอย่างระบบไฟระบบแอร์ใช้งานได้จริงนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ มีแผนอยากจะใช้รถนะคะ ชอบรุ่นนี้อยากได้สเปคประมาณนี้ผ่อนไม่สูงมาก ติดต่อหาน้องกิ่งเลยนะ สเปคนี้มีเข้ามาคันเดียวนะคะ ราคาไม่ข้าม 300,000 ใครอยากได้จบราคานี้ได้เลย 279,000 บาทนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Honda Civic FB 1.8e ปี 2014 คันนี้นะราคา 279,000 บาทค่ะ ถ้าสนใจติดต่อหาน้องกิ่งเลยนะ เบอร์ 0820726152 นะคะสำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ